ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ InFuture นะคะก็มาที่ โรงคั่วกาแฟบางน้ำเขียวนะคะ เรามาทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเรามาทำอะไรกัน โอเคนะคะเชิญมาค่ะ โอเค อันนี้เป็นภายใน โรงคั่วกาแฟนะคะ
ปิดไว้ก่อนเลยค่อยเปิดค่อยปิดก่อน
นี่ค่ะ ทีมงานของเรานะคะ
อ่ะปิด
เต้ย InFuture ค่ะ และการ InFuture นะคะอ๋ออีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังต้น
ว่า หน้าขอบตรงนี้ออก
InFuture นะคะ วันนี้นะคะเรามาทำอะไรเราจะมาดูการซ่อมบำรุงเครื่องนะคะ เครื่องคั่วกาแฟนะคะอ่ะวันนี้ปัญหาเป็นอะไรคะ คุณการคะ
ปัญหาตอนนี้นะครับคือระบบจุดไฟนะครับไม่ spark ไม่ spark ทำให้เราต้องไล่เช็คระบบว่ามันมีปัญหาตรงไหนนะ อันนี้หลังจากเราเช็คมาครึ่งวันแล้วนะ ก็เหมือนเราจะได้เจอแล้วเหมือนเราจะเจอแล้ว
เจอปัญหาแล้วครับอาจารย์
ไม่เจอ
ขอโทษครับยังไม่ได้เจอ
เจอสรุปเจอไหมคะเจอ
ทีนี้ผมปล่อยแก๊สมาแล้วครับ
เหมือนเราจะเจอ เราจะ
ครับผมปล่อยแก๊สมาแล้วผมดีแล้วนะครับ
ฮะ
ครับ
อ่า
เฮ้ยแรงเกินไปแล้วเบาเบาเบา
เบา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 
ระวังนะพี่เพราะว่ามันชอบระเบิดมันชอบระเบิด นะทุบเลยนะ
อ่าอ่า
ระวังนะคะระเบิดปุ๊บนะคะ
อ่าผมปิดไว้ลองครับ
นะเอายัง
แล้วก็ซัดเลยครับ
เอาเอา แม่พูดซะแบบ
ขึ้นฝั่งเดียวครับฝั่งเดียว
แก๊สออกไหมมันยังแก๊สออกไหมได้กลิ่น
แก๊สออกครับแก๊สออกครับ
ได้กลิ่นอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมผมยังไม่เปิดครับ อันนี้เปิดก่อนครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ
หลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลา
สามวัน
เฮ้ย สามสิบนาทีนะคะที่ช่างเต้ยช่างต้นและช่างการได้ดำเนินการซ่อมนะคะ
แล้วก็ ช่างมันอีก
ช่างมัน ไม่ได้ช่างมัน
ก็คือมีอยู่สามสี่ช่างนะครับผม ใช่
โอเคเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราได้ทำการซ่อมบำรุงมีอะไรบ้างคุณเต้ย
ก็มีเช็คเช็คหัวจุดระเบิดเลยครับแล้วก็ หัวหัวกรอกแก๊ส มันไม่ตรงตำแหน่งกับหัวจุดระเบิดมันก็เลยไม่ติด
สามารถชี้ชี้ได้ไหมอ่ะเราไหนๆเราก็
ชี้ได้ชี้ได้ครับ
แน่มา
อ่าทำละ เพื่อนๆจะได้เห็น
อ่าไปพูดไปตะพื้นอืม
โอเคใช่
อันนี้ไม่ใช่มุกนะเปิดไม่ออกจริง อ่ะอันนี้
เออเออนี่ครับตรงนี้
หัวจุด
เพื่อ
อ้าวไม่เหมือนไอ้ไหนอ่ะ
ชี้เป้าเหรอ
เนี่ย
อ่ะซ่อมตรงไหนบ้างคะ
อ่ะเราทิ้งไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้มาเปลี่ยนอีกที
เปลี่ยนหัว หัว spark
เพราะว่าตอนนี้เราหาซื้อไม่ได้เราอยู่ในป่าลึกนะครับ
อยู่ในวัง
อยู่ <laughs> ในวังวังน้องเขียว
ตอนนี้อยู่ในวังน้ำเขียว
แล้วก็หัวเนี่ยมันมันมันไม่ตรงตำแหน่งนะครับเพราะว่าแก๊สต้องยิงออกไปแล้วก็
ก็คือ ท่อแก๊สทองแดงตอนนี้ไม่ตรงตำแหน่ง
ใช่ ใช่
อ่า
ตอนนี้เห็นไหมคะจุดแล้วมัน
ก็ไม่ติดเหมือนเดิมแฮ่ติดสิโธ่ บ้าจริงเชียว อะไรกันครับเนี่ยติดครับผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้สามารถคั่วได้ ประมาณ
ใช่
ห้า
ห้าอะไรคะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งแฮ่ พังเลยอะไรครับเนี่ยจุดให้ดูเลย
เดี๋ยวได้ดูเลย
พี่การครับรบกวนเปิดสวิตช์หน่อยครับผม อะไรครับตอนนี้เราก็จะเปิดให้ดูนะครับ การซ่อมของเรา
ได้ยินเสียงไหมครับอันนี้เป็นลักษณะของ
เฮ้ย
ไฟ spark นะครับ
อ่าอันนี้คือจุดติดแล้วนะครับแล้วเราก็จะจุดไฟ จุด
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยค่ะอันนี้คือ
เรียบร้อย
ใช่
อันนี้อันนี้เราทำชั่วคราวนะคะ
จะจะ
อ่ะฮะ
ถ้าเกิดเป็นค้างคืนก็พันห้า
ครับผม
โอเคค่ะ
<laughs> ชั่วคราวอ่ะ
ก็
ชั่วคราวสองร้อย
ชั่วคราวสองร้อย
โอเคค่ะ
โอเค
เต้ยถนัดชั่วคราวนะคะ
ครับผม
ส่วน ต้นถนัดค้างคืนค่ะ
ครับผม
ค้างคืนนี่คือชั่วชีวิต
โอเคครับผมอันนี้สามารถคั่วได้แล้ว
อ่ะ ครับ
โอเคค่ะยอดเยี่ยมค่ะนะคะขออีกรอบเขียวสองเขียวนี้คืออะไรคะ
เราจะจุดระเบิดแก๊สผ่านปุ๊บระเบิดตู้ม
สองตัวนี้หมายถึงอะไรนะคะ
ระเบิด
ระบายระบายความเย็น
ตู้ม ไม่ได้ไม่ได้ระเบิดตู้มโอเค
ระบายความเย็น
ตู้ม
เออหลายตุ้มแล้ว
มอเตอร์ลม
แล้วไปอยู่นี่
ค่ะหลังจากที่เราอ้าวหลังจากที่เราซ่อมบำรุงแล้วนะคะพี่การ
ครับ ครับ
เสร็จเรียบร้อยค่ะเป็นไงบ้าง
ต่อไปครับวันนี้เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยความ ฉลาดหลักแหลมของทีมงานเรานะครับทีมงาน InFuture แล้วก็ชิวๆครับ เราเจอยากกว่านี้เราก็เจอมาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะแก้อยู่สามวัน
อ่าอันนี้เรา
สุดท้าย
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ เสร็จเหมือนกันครับเสร็จทุกปัญหาเราแก้ได้ไม่มีปัญหานะครับ
<laughs> เสร็จค่ะเสร็จ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปสามวันเราก็แก้ได้นะครับนะก็วันนี้ก็ ให้ชม กระบวนการประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเรามีโปรเจกต์ต่อไปนะครับ เราจะเชิญเพื่อนๆมาดูด้วยกันอีกนะครับ
อย่าลืมนะคะถ้าคุณต้องการให้เราช่วยเหลือ InFuture ช่วยได้ค่ะ